เอ้า TikTok มาแล้ว สวัสดีนะคะ วันนี้ป้ามาลีจะมาทำการแพ็คมะม่วงแช่อิ่มนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้ป้ามาลีทำมะม่วงแช่อิ่มไว้นะคะ เห็นไหมคะ สีสวยน่ารับประทานไหมคะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้นะคะเอ่อใน TikTok นะ ป้ามาลีก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าจะอ่านทันไหมอ่ะ ป้าจะอ่านเห็นไหมอ่ะ อ่านไม่เห็นไม่เป็นไรเนาะป้าป้าป้าจะมาอ่านย้อนหลังนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามานะคะ ช่องสีแดงค่ะนี่วันนี้ หลังจากที่เมื่อวานเนาะ เมื่อวานป้าก็ได้ทำมะม่วงแช่อิ่มนะคะ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ยพูดใกล้ไม่ได้ <laughs> พูดใกล้ไม่ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วป้าก็จะมาทำแพ็คนะคะ วันนี้เราก็จะมาแพ็คกันนะคะ แพ็คมะม่วงแช่อิ่มกันค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามานะคะ โปรดทักทายกันด้วยนะจ๊ะ พิมพ์ทักทายกันมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวป้าจะใส่ถุงมือก่อนนะคะ สองทุ่มครึ่งค่ะ สองทุ่มครึ่งแล้ว เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันด้วยนะคะ เอาขาด <laughs> อ้ายขาด สวัสดีนะคะ ท่านที่เข้ามาแล้วค่ะ เอาช่องสีแดงไม่มีคนเข้ามาเลยเหรอคะ เมื่อวานไลฟ์ช่องสีแดงช่องเดียว สนุกสนานกันมากๆเลย เมื่อวานทำมะม่วงแช่อิ่ม วันนี้ก็จะทำการแพ็คนะคะ นี่มะม่วงแช่อิ่มของป้ามาลีนะคะ น่ารับประทานไหมคะ น่ารับประทานไหมเอ่ย สวัสดีนะคะ อุ๊ยอ่านไม่ทันเลยค่ะ ตาแซบค่ะผู้จัดการกาแฟหรืออะไรอ่ะ กาแฟหรือแกดี <laughs> อ้ายตายแล้ว ฉันอ่านคอมเมนต์ไม่ทันหรอกพวกเธอ <laughs> ฉันก็จะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันละสิ เพราะฉันสายตาไม่ดีเนาะมันค่ำแล้ว โอ้ยอุยูอะยะนะคะ ช่องสีดำมีคนเข้ามาแล้วนะคะ อุ้ยสวัสดีนะคะ ช่องสีแดงก็มีคนมาแล้ว สวัสดีสี่ท่านด้วยกันนะคะ <coughs> วันนี้เราก็จะทำการแพ็คมะม่วงแช่อิ่มกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนาะเมื่อวานป้ามาลีได้ทำการปอกมะม่วง ปอกมะม่วงนะคะ ทำแช่อิ่มนะคะ แต่อันที่ทำวันนี้นะคะ ที่แพ็คนี้จะเป็นตัวที่เอ่อทำทำไว้ตั้งแต่วันน่าจะวันพฤหัสนะคะ เริ่มทำตั้งแต่วันพฤหัสเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ท่านที่เข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ อาชีพรองของป้ามาลีนะคะ ระหว่างวันตอนเช้าก็ไปทำงานนะคะ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะ ในช่องสีแดง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ส่งอะไรนะ ส่งตุ๊กตุนตุ๊กตารายงานตัวเข้ามาให้ป้ามาลีทราบด้วยนะคะ ว่าเป็นใครนะคะ น่ารับประทานไหมคะ กรอบนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วป้ามาลีก็ต้องชั่ง ใช้ตาชั่งเล็กๆนะคะ นี่ เราจะใช้ตาชั่งเล็กๆนะคะ สวัสดีนะคะ ท่านที่เข้ามาแล้วทักทายกันค่ะ ทำงานไปด้วยคุยกันไปด้วยนะคะ สามร้อยกรัมนะคะ สามร้อยกรัม ไลฟ์ถูกจำกัดสำหรับผู้ชมบางส่วน ไลฟ์ของคุณมีธีมที่อาจทำให้ผู้ชมบางคนรู้สึกไม่สบายใจ เออ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่แหละไม่ค่อยอยากไลฟ์สดเลย ถูกจำกัดเป็นเวลาสิบนาที เผยแพร่ ฮะ มันทำยากขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวอ่านก่อน ใน TikTok เนี่ย มัน มัน มันไลฟ์สดมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ยังไม่ได้ขายของเลยเนี่ย ไม่ได้ขายของเลยนะจ๊ะ ไม่ได้ขายของเลยนะ นี่แค่แพ็คของเฉยๆ ยังไม่ได้บอกขายของเลย มันจำกัดเวลาเราทำไมหรอ ไม่เข้าใจ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ ใน TikTok มีผู้ชมเข้ามา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ท่านด้วยกัน อุ้ยตายแล้วป้าก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะ ยังไม่ได้ทำเรื่องขายของเลยอะ มันจะมาจำกัดเวลาดิฉันทำไม โอ้ย ฉันก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะ อันนี้ฉันแค่ทำอันนี้ให้เห็น แค่แพ็คของให้ดูเฉยๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดถูกใจกันจ้ะ อ้าว เขา เอ๊ะ หรือว่าเขาไม่ให้ เอ้า เขาก็ให้ไลฟ์สดพร้อมกันได้อยู่ไม่ใช่เหรอคะ สวัสดีนะคะ สี่ท่านในช่องสีแดง ทักทายกันมาด้วยจ้า ทักทายกันมาด้วยได้เลยนะคะ คุณ คุณอะไรเอ่ย B A K N B A K N อ่านว่าอะไรจ๊ะ แบงค์ B B R สวัสดีนะคะ วันนี้ป้ามาลีมาแพ็คมะม่วงแช่อิ่มจ้ะ มะม่วงแช่อิ่มจากสวนของเรานะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นจ้ะ มะม่วงแก้วขมิ้นจากสวนของเราเองนะคะ อันนี้ยังไม่ได้บอกขายของเลย ยังไม่ได้บอกขายของเลย ทอกทอกมันจำกัดเวลาดิฉันแล้ว <laughs> เออ แปลกเนาะ ทอกทอกนี่ก็เป็นอะไรที่แปลก อยากชิมนะจ๊ะแม่เต่า แม่เต่ามาสอนฉันไลฟ์สดเลยนะ เออวันหลังจะออกไปหาแม่เต่าวินเทจเนาะ นางไลฟ์สดเก่งดิฉันไม่ค่อยได้ไม่ไม่เคยไลฟ์สดเลยอ่ะ อยากชิมเหรอ เออวันพุธ วันพุธเราจะไป อบรมลูกค้าที่บ้านน้ำพ่นนะเต่านะ เอ๊ะทำยังไงเราจะได้เจอกัน ให้ให้เราช่วงนี้ก็งานยังยุ่งยุ่งอยู่ เดี๋ยวให้งานสะดวกก่อนจะออกไปเยี่ยมที่บ้านนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวจะออกไปเยี่ยมที่บ้านนะคะ เดี๋ยววันหลังก่อนเนาะ ช่วงนี้ป้ามาลีก็ยุ่งยุ่งนะจ๊ะ เอามาชิมด้วย โอเคได้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวันไหนจะออกไปนะ ตอนนี้มะม่วงก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะ มันสุกแล้วเนี่ย มันสุก จริง ๆ แล้วมะม่วงแช่อิ่มเขาต้องเอาแบบ มะม่วงที่ยังไม่ใกล้จะสุกอะเนาะ มะม่วงหำๆน่ะ อันนี้มันสุกเกินไง มันก็เลยแบบมันจะหวานจัดไง ให้เยอะอยู่นะ นี่เห็นไหม เยอะเลย เยอะมาก <coughs> สวัสดีทักทายกันนะจ๊ะ ขอบคุณนะเต่านะ เดี๋ยววันหลังจะไป เรียนรู้วิชา เรียนรู้วิชาจากแม่เต่าวินเทจ <laughs> เมื่อวานไลฟ์ เมื่อวานไลฟ์ในช่องช่องช่องแดงอะสนุกสนานมากเลยหนึ่งชั่วโมง ก็นานๆทีหรอกว่า พอแบบว่า พอแบบว่าทำทำงานไปด้วยเนาะทำงานไปด้วย แล้วก็ไลฟ์สดพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยไงเออมันก็สนุกดี จะได้ไม่ทิ้งเวลาไปเปล่าๆนะคะ ทักทายกันมาด้วยนะคะ ทักทายกันมาด้วยจ้า แต่นี่มันก็ดึกแล้วเนาะ จะสามแล้วอะ ทานข้าวกันหรือยังคะ ทุกท่านทานข้าวกันหรือยัง ป้ามารีก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วจ้ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ดูแต่คนอื่นเนาะบางทีเราก็ดู ดูแต่ไลฟ์คนอื่นว่าเขาทำอะไรกันยังไง พอมาตัวเองก็ทดสอบทดสอบนะคะ ทดสอบทำไปนะคะ เป็นการฆ่าเวลาเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ อ่านอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยค่ะ ทักทายกันได้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้ป้ามาลีด้วย ป้ามาลีก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะ นานๆจะได้มาไลฟ์สดทีนึงนะคะ ก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอก ก็ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นพอ เห็นแต่คนอื่นก็ทำ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนจ้ะ สามทุ่มแล้ว สามทุ่มแล้วใกล้ก็จะเป็นเวลาพักผ่อนกันแล้วเนาะ เป็นเวลาพักผ่อนของหลายๆท่านนะคะ เดี๋ยวป้ามาลีแพ็คมะม่วงอันนี้เสร็จก็คงจะได้พักผ่อนเหมือนกันนะคะ เอาไปขายที่ไหน เอาไปขายที่ไหนเหรอ ก็เพื่อนๆในนี้แหละจ้ะ เพื่อนๆในนี้แหละนะคะ เพราะเราทำไม่เยอะไง ก็ให้เพื่อนๆชิมบ้าง แจกจ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของมันของมันไม่ได้มีเยอะนะจ๊ะ ของไม่ได้มีเยอะจ้ะเต่า นี่มันสุกไปเนาะ มันสุกเกินไป จริงๆแล้วเสียดายมันไม่มีแดดนะ ถ้ามีแดดนี่แบบว่าจะได้ทำแบบไอ้ไอ้ไอ้ตัวหนึบหนับอะ ตัวหนึบหนับนี่ต้องอาศัยแดด วันนี้ก็ฝนตก เมื่อวานก็ฝนตก โอ้ เสียดาย มันจะสุกไปไหมอะ สวัสดีนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนจ้ะ สงสัยจะไม่ค่อยได้แล้วล่ะ เพราะว่ามะม่วงมันสุกเกินไป มะม่วงมันสุกเกินไป มะม่วงมันสุกเกินไป สวัสดีนะคะ ทักทายกันได้เลยจ้า เต่ามีธุระอะไรก็ไปทำนะจ๊ะ เพื่อนๆท่านไหนมีธุระไปทำก็ไปทำได้เลยค่ะ ป้ามณีก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ มีเรื่องอะไรมาคุยให้ฟังเนาะ วันนี้มีเรื่องอะไรจะมาพูดคุยให้กันฟัง มีเรื่องอะไรมาพูดคุยให้กันฟัง ปีนี้ผลิตผลของเกษตรกรออกเยอะนะ โดยเฉพาะมะม่วง มะม่วงนี่ออกเยอะมากๆเลย ใครมีมะม่วงนี่บอกหน่อยสิคะว่า มีวิธีจัดการจำหน่ายกันยังไงหรือปล่อยให้มัน ปล่อยให้มันร่วงทิ้งหรือเอาไปจำหน่ายแบบไหนกันบ้างคะ เล่าสู่กันฟังทีขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันจ้า เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์ของช่องททแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาอยู่เป็นเพื่อนค่ะ กดมองไหนบัดนี้ กดตรงไหนอ่ะ นี่แหละคือปัญหาของฉัน ปัญหาของฉันจะออกตรงไหน กดอันนี้เลยใช่ไหมอ๋อ โอเค บ๊ายบายนะคะ <laughs> โอเค ก็จะเหลือเฉพาะช่องสีแดงนะคะ อันนี้ป้าก็จะทำ สวัสดีนะคะ สามท่านนี้ยังอยู่กับเรา แสดงตัวหน่อยสิ ป้ามองไม่เห็นนะคะ ว่าเป็นใคร ป้าลีมองไม่เห็นเลยค่ะ ว่าเป็นใครคะ พิมพ์มาหากันหน่อย ทักทายมาหากันหน่อยสิจ๊ะ จะสามทุ่มแล้ว หรือว่าเขานอนกันหมดแล้วฮึ เพื่อนๆนอนกันหมดหรือยังคะ หรือต่างคนต่างไปไลฟ์สดกัน ต่างคนต่างไปไลฟ์สดกันแล้วใช่ไหม หนีไปไลฟ์สดกันแล้วใช่ไหมคะ ป้ามณีก็แพ็ค แพ็คของไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ท่านที่เข้ามาค่ะ ทักทายกันนะคะ น่ากินไหมคะ มะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงแก้ว อ่า มะม่วงน้ำดอกไม้จ้ะ แช่อิ่มไว้สองวันแล้ว วันนี้ก็มาแพ็คกันนะคะ จริงๆแล้วการทำมะม่วงแช่อิ่มนี่ มันต้องใช้มะม่วงที่ว่าแบบยังไม่สุกมากเนาะ อันนี้มันสุกค่อนข้างสุกมากไปนะคะ มันก็เลยจะเป็นแบบ แบบจะหวานไปไง สวัสดีนะคะท่านที่เข้ามาค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ ป้ามาลีจากช่องมาลีวัลย์ Channel จ้ะ วันนี้ก็ทำงานไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ มะม่วงแช่อิ่มนะคะ มะม่วงน้ำเอ่อ มะม่วงแก้วขมิ้นจากสวนของเราเองค่ะ มะม่วงสุกเกินไป ไม่มีใครทักทายเลย สวัสดีท่านที่เข้ามานะคะ ตอนนี้เห็นอยู่ห้าท่าน แต่ไม่ทราบว่าเป็นผู้ใด <coughs> แต่ไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดนะจ๊ะ ป้ามาลีไม่เห็น ส่งตุ๊กตุนตุ๊กตามาให้กันด้วยก็ได้นะคะ ป้ามาลีจะได้รู้ว่าเพื่อนท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ อร่อยนะคะ หวานกรอบ สดสดหวานกรอบจ้ะ สวัสดีสี่ท่านค่ะ วันนี้ได้รับประทานข้าวเย็นกันหรือยังคะ ได้อะไรทานเนาะ วันนี้ป้ามาลีกินข้าวกับปลากระป๋อง <laughs> กินข้าวกับปลากระป๋อง ผัดกะเพรา ใส่วุ้นเส้น ปลากระป๋อง ผัดกะเพราใส่วุ้นเส้น กินเล่น กินเล่นๆไป อร่อยดีนะ ทำง่ายๆอร่อย ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ข้าว กินเป็นของเล่นไงเสียงป้ามารีชัดเจนไหมคะ ทุกท่านคะที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้สิบถุงพอดีเลยจ้ะ ได้สิบถุงพอดีเลย แล้วก็เหลือ เหลือเศษเล็กน้อย เดี๋ยวเอาไปรวมกับเพื่อนๆเขา เหนียว เหนียวหนึบหนับ เหนียวหนึบหนับ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาเป็นเพื่อนป้ามาลีจ้า ป้ามาลีก็แพ็คมะม่วงแช่อิ่มนะคะ ผ่านไป สิบเก้านาที ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ งานของป้ามาลีวันนี้ แล้วก็ต้องมาซีลถุงอีกนะคะ สวัสดีนะคะ มันเหนียวอ่ะ อันนี้ต้องแช่ในตู้เย็นนะคะ ถึงจะ ถึงจะกรอบเนาะ เวลาที่รับประทานเราก็ใส่ในตู้เย็นนะคะ สวัสดีหกท่านที่เข้ามานะคะ ทักทายกันด้วยค่ะ สวัสดีทักทายกันนะจ๊ะ มีท่านใดบ้างนี่ <laughs> มีท่านใดบ้างคะ เข้ามาแล้วไม่แสดงตนเลย ปล่อยให้ป้าพูดอยู่คนเดียวนะวันนี้ ยายยอยไปไหนเนาะ ยายยอยหายไปไหนนี่ไม่มาเป็นเพื่อนป้ามาลีเลย แต่ว่าสาม สามทุ่มแล้ว ยายยอยน่าจะขึ้นไลฟ์แล้วใช่ไหมตอนนี้ สวัสดีทั้งสิบท่านนะคะ สวัสดีค่ะ รู้มันเสียงดังเนาะ เลิกทำดีกว่า เลิกทำงานละ สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ ป้ามาลีอยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาอยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ย ทักทายกันหน่อยสิคะ ทักทายกันหน่อยสิคะ อยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ย ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้ว เลิกงานมาก็รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวนอนแล้ว แต่ป้ามาลีก็มาทำ เออ ทำแพ็ค แพ็คมะม่วงนะคะ เดี๋ยวก็จะติดสติกเกอร์ ติดสติกเกอร์มะม่วงแช่อิ่มของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมส่งพร้อมจำหน่ายนะคะ พร้อมจำหน่ายแล้ว สวัสดีนะคะ มีคนอุดรกันบ้างไหมคะเนี่ย มีคนอุดรกันบ้างไหมคะ <laughs> ฝากติดตาม ฝากกดใจกดจอให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ให้กำลังใจป้ามาลีคนบ้านบ้าน ด้วยการเคาะจอเคาะใจ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ให้กำลังใจคนแก่เนาะ <laughs> ให้กำลังใจคนแก่ไปนะจ๊ะ <laughs> มะม่วงก็เป็นมะม่วงจากสวนของเรานะคะ เป็นงานอดิเรก เป็นงานอดิเรกในช่วงที่ผลไม้ออกนะคะ ผลไม้ออกเยอะ มะม่วงออกเยอะ ก็เอามาทำมะม่วงดอง มาทำมะม่วงแช่อิ่มนะคะ ไม่งั้นมันก็จะร่วง ร่วงเต็มต้นเลย ปีนี้มะม่วงออกเยอะมากๆเลย เป็นเหมือนกันไหมคะ ออกมากๆแล้วก็ไม่มีราคา ออกมากๆไม่มีราคา สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนป้ามาลีนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีทั้งเจ็ดท่านค่ะ อุ้ย เนี่ยบางทีก็แกะยาก บางทีก็แกะยาก ทานข้าวกันแล้วหรือยังคะ ทานข้าวกันหรือยังเอ่ย ส่วนป้ามาลีก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทานข้าวเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวจะนอนแล้ว เดี๋ยวถ้าเสร็จ เสร็จงานตัวนี้ป้ามาลีก็เดี๋ยวจะไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้ ยืนยันตัวตน เขาบอกว่าไลฟ์สดยืนยันตัวตนว่างั้น <laughs> เออ มันก็ดีอยู่นะ ไลฟ์สดยืนยันตัวตน สวัสดีทั้งเก้าท่านนะคะ ที่เข้ามา กดอะไรนะเขาเรียกว่า กดไลค์กดถูกใจให้ป้าหน่อย กดไลค์กดถูกใจให้ป้าหน่อย หรือถ้าไม่ถูกใจก็ <laughs> ถ้าไม่กดถูกใจก็กดไปโลด <laughs> ไม่ถูกใจยังไงก็กดกดไปเลยนะจ๊ะ ให้กำลังใจกันจ้า สวัสดีนะคะ เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ได้มะม่วงสิบถุงนะคะ มะม่วงสิบถุง มะม่วงแช่อิ่มจากสวนของเรานะคะ ท่านใดที่สนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะ หนึ่งถุงสามร้อยกรัม ใบสีแดงครึ่งใบนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีทั้งเจ็ดท่านเลยนะคะ วันนี้ฝนตกกันเกือบทั้งวันนะคะ พอตอนบ่ายตอนเย็นๆก็เริ่มเริ่มมีแดดเนาะ เอ๊ะมันเข้าหน้าฝนหรือยังเฮ้ยพี่น้องจ๋า หรือว่าปีนี้ฤดูฝนมาเร็วเนาะ ปีนี้ฤดูฝนมาเร็ว บางที่ก็ดำนากันแล้วนะ หว่านกล้าดำนากันแล้ว แต่ของป้ามาลีที่สวนป้ามาลีเพิ่งไถ เพิ่งไถรอบแรกนะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาทักทายกันด้วยนะจ๊ะ จริงๆแล้วป้ามารีใส่เสื้อมากระแหลงนะ ใส่เสื้อมากระแหลงเตรียมจะนอนแล้วก็เลยเอาเสื้อ เอาเสื้อสงกรานต์มาคลุมนะคะ สวัสดีทั้งเก้าท่านเลยนะคะ วันนี้มาอยู่เป็นเพื่อนป้ามารี มาอยู่เป็นเพื่อนป้ามารีมาสังเกตการแบบเงียบๆด้วยดิมาสังเกตการแบบเงียบๆแต่ว่าไม่มีการตอบโต้กันเลย ตอบโต้กันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ที่เข้ามาเยี่ยมกันนะคะ ก็ป้ามารีก็จะพยายามมาไลฟ์สดนะคะ เป็นการเปิดค่าการมองเห็นนะคะ ก็บอกว่าเป็นการแสดงตัวตนเนาะ ระบบ เอ ไอ เขาจะได้จำเราได้นะคะเอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวป้ามารีก็จะไปจัดการกับมะม่วงของป้าต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ๊ายบายจ้า